สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแกงไตปลาจ้า มาดูกันเลยจ้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน มีมะเขือพวงค่ะ แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ อันนี้มีตับปลาจ้ะ ตับปลาเราซื้อมาสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มี ฟักทองน้ำพริกไตปลา แล้วก็มีถั่วฟักยาวจ้า แล้วก็อันนี้ไตปลาเดี๋ยวเราไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้เอาไปต้มก่อนจ้า ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ไตปลาลงไปเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคน มาดูกันค่ะ ทุกคน หลังจากที่เขาต้มประมาณสักสิบห้านาทีนะคะ ทุกคน ข่าตะไคร้เราก็ตักออกเลยจ้า นี่นะคะ บางคนเขาก็กรองเอาก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับไม่ได้ใส่แบบชิ้นเล็กนะคะ ก็เลยทำแบบ ตักออกเลย อาจจะมืดไปหน่อยนะคะ โอเค เบาไฟเรียบร้อยแล้วจ้า จะใช้กรองเอาก็ได้นะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้ว โอเค ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปเลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปรอให้เขาเดือดก่อนนะคะทุกคน น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเขาจะเอาฟักทองลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เยอะร้อนร้อนร้อนค่ะ ฟักทองค่ะใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมดเลยค่ะ ฟักทองมันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ค่อยจะนิ่มนะคะ ตามด้วยรสดีลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ กระชายลงไปค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ใส่ได้นะคะ ที่เด็ดที่เด็ดของเราอันนี้ค่ะ ปลาร้า น้ำพริกไตปลาลงไปค่ะทุกคนนี่นะคะนี่ปลาเน้นๆเลยค่ะ โอเคใส่ลงไปนะคะ เติมลงไปค่ะปลาที่เราย่างนะคะทุกคน ตามด้วยมะเขือพวงหอมแดงนะคะทุกคน มะเขือเปราะหอมแดงแล้วก็ไปตับปลานะคะทุกคนนี่เลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะสีสันนะคะทุกคน ปล่อยให้เขาเดือดประมาณสักห้านาทีก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะคะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายใส่มะเขือแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีใส่มะถั่วนี่ค่ะ ถั่วฝักยาวลงไปแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนมาตักกันเลยจ้านี่นะคะ น้ำยาปลาน้ำยาไตปลาเสร็จเรียบร้อยจ้า นี่ค่ะทุกคนน้ำยาปลาน้ำยาแกงไตปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะนี่กินกับไข่ต้มแล้วก็ผักผักเรามีแค่นี้พอนะคะ นี่ ขนมจีนจ้าโอเคค่ะสวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันตอนต่อไปตอนที่สาวเรากินนะคะ อันนี้ยาวไปก็เลย มีลูกชิ้นน้ำจ้ามีสาลันนี่ผักเสริมเนาะจ้าพี่น้องภาษาลาว อันนี้ไข่ต้มจ้า โอ้ยแมงวันกันหลายด้วยพี่น้องเด้อ มามามาจ้า กินกลางธรรมศาสตร์อีกแล้วจ้า มาเด้อใครอยากกันมากินน้ำกันจ้าพี่น้อง ชิมฟักทองค่ะ อืมครับ เขาเอิ่นว่า กระเทียมเจียวแบบรวมมิตรจ้ะพี่น้องหอมเจียวกระเทียมเจียวจ้ะราดเข้าไปเลย แซ่บๆมาเด้อมาเด้อทุกคน กินผู้เดียวจ้ะมื้อนี้ พ่อบ้านเพิ่นบ่อยู่ อืม อืม แมงวันก็หลายพี่น้อง อืม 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 บางวันมันมีหลายแล้ว ขออนุญาตใช้มือเลยจับเนาะ <laughs> โอ้กินปลาจ้ะ ผู้ใดยังไม่ทันไปกินข้าวมากินข้าวน้ำกันเด้อมากินข้าวข้าวปุ้นน้ำกันเด้อแซ่บไปเลยจ้ะ อืม อืม มาบัดนี้ คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กินเลยลุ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 ย ลุยผู้เดียวบอกผู้เดียวนี่แหละจ้า อืม เผ็ดความเผ็ดสุดยอดจ้ะ กินแต่น้ำยาปลา น้ำยากะทิหลายมื้อนี้กินแกงไตปลาบ้างพี่น้อง ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง แต่อาจจะกินบ่ได้หมดเด้อพี่น้อง เอามาโชว์ซื่อๆจ้ะ อือหือ โอ้แพงวันหลาย แซ่บพี่น้อง แซ่บแบบเผ็ดๆจ้ะพี่น้อง อืม แมงวัน ขอบพวง อืม <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง <laughs> แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ความแซ่บความ ความเผ็ดน้ำพี่น้อง แตงค่ะ อืม ไข่แดง พี่มิ้วเขาอยู่ด้านข้าง เนื้อปลา โอ้โห แมลงวันมาเป็นขโยมเลยจ้ะ อืม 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 แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อมากินนำกันจ้ะพี่น้อง คลิปแรกสาวลาว เห็ดเด้อจ้ะ อันนี้คลิปสองจ้ะ คลิปสองคือคลิปกินนะคะทุกคน คำสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเผ็ดอีหลีจ้ะ แมงวันก็ตอมจ้ะ น้ำจ้ะ ปากจนเวอร์พี่น้องเอ้ย เผ็ดหลาย โอเคครับพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สาวลาวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวนำจ้าเพื่อนๆที่เข้ามาก็สาวลาวก็จะพยายามเข้าไปหาทุกคนนะคะ เมื่อนี้สาวลาวว่างก็เลยมาอัดคลิปกินจ้า โอเคเด้อค่ะพี่น้องเด้อคิดฮอดทุกคนจ้าสวัสดีจ้า